สบายดีป้าลุง
อืม
กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง ขึ้นแต่ดำนาเมื่อยๆป่นปลาดุก สุเพิ่นสูบน้ำจนนั่น
สบายดีพี่น้อง
สูบน้ำจนได้อันปลามาป่น เจ็ดตวนแน่แม่น้องดำแน่ อันเอ้ยละอะไรวะ
สบายดีพี่น้อง
ไม่คนงานสามคนคือคือคืออันให้ปลาตัวหนึ่ง มันบ่มีตัวใหญ่แม่นเฮาแกงช้าวะ
ผมมันจะแชมพูมือนี่หัวมันนะ
ว่าสิได้เก็บหอยลาวอ่ะ น้ำผัดโบบกสับลาวอ่ะยามมื้อแลง
อืม มีก็อยากหาเก็บหอย
อืม
แม่ละว่า มันบกจะหาเออแคท แคทบ่
อืมกระเสียดลงไปมัน อันน้ำคือโบบกไอ้แคทไอ้ไข่ยาดูดแล้วอ่ะอันปลาตอดเจ้ายาดำแล้วว่ะ มาพี่น้องมาป่นปลาดุกกินกับหมักแตง จนอย่างสิบ่เป็นพี่น้องเอ้ยไข่เนี่ยแต่ว่าได้คนมาซอย พอน้องแทน หายเงินมาสองพันเซตอูดลูด พาหลานไปหาหมอเนี่ย ถ่ายนั่นพี่น้องเอ้ยว่าขออนุญาตนำ จนดากบาดผู้แสบอะไรลูกมาโดยโดย มาลูกมามามา มามา
เอาสามีใส่อยู่
เอาใส่ รุดออกก็จะ
อย่างขี่ว่าจ้ะ
บังลูกบังบังลูก บังแม่เบิ่งหายบังเออบ่ โดยโดยโดยเพียงเพียงเพียง โอ้ยลูกกู
พังไปแล้ว
แพงแพงแพงลูกแพง
ยามมื้อเช้าอะไรพอปากไก่เอาเสือลงไปเขากองมาหน่อยว่าให้
โดยโดยลูกโดย จนก้นบาดขี่ออกมาแล้วก็แสบ โอ้ยดูดูลูกล่างบ่ลูกล่างบ่ ฮะ โอ้ย ลูกกู คนบ่เคยห้องเคยหาย นั่นได้ลูก
เอาไปหลังมันแล้วไปหลังมันแล้ว
มาแม่เสร็จหายมาลูกมา
ทำนะเหอะเว้ย เขาลุ่มจะหายนะ
มามา โดยโดยโดยบักหลาแสบอีแม่หูอีแม่หูโดยโดยโดยลูกโดย แพงลูกหลาแพง เออสาวลูกสาวสาวสาว สาว แพงแพงลูกหลาแพง ล้างลูกเนาะ โดยล้างหมองน้ำลูก โอ้ยแม่ล้างหางกระเจ้าเสียลูก เดี๋ยวลูกเอางองงองดานะ เอางองงอง บอบอลูกหลาบอ
เจ้าบ่คือว่าถ่ายคือเดียว สิขึ้นนอน
โดยโดยแพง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 ทำทำ แพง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  โอ้ย เออโดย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  โดยโดย อืมอืมอืม อีแม่สิหาไอ้มัน เอออีแม่สิหายาใส่ใหายลูกอีแม่หายาใส่ใหาย ครีมเจ้าหน่อยบักหลาอยู่ไสเนาะครีมเจ้าหน่อยบักหลานี่เนาะ แม่สิทาหายเนาะลูกเนาะ แพงแพงแพง โอ้ย เออเออเออ อืมอืม อืมหาครีมเจ้าหน่อยก่อน เจ้าหน่อยบักหลาอยู่ไสเนาะ เอา เห็ดมิ่งเหรอ
บ่ได้เอาหลายดอกเอาเท่านั้นน้อยมักแซ่บ
เอาลงนั่งขาแม่ โดย โดยแม่เอาเมียนอยู่ดอกลูก นั่งขาแม่อะ โดยโดยโดยบักหลาสิกินบ่ลูก เมียนบ่ อันนี้หลาสิเอาบ่มาแม่ใครใหายมา โอ้ย ลูกหลานอย่างออกมาได้มันสีเห็นกล้องแม่ลูก นุ่งสูงก่อนนุ่งสูงก่อน
เห็นบอกมันตัวขายาวเลย มันบนหน้ามัน
อันย่ามอยากได้นะกะอู้แท้ๆได้ อันยานะกะได้ อืมๆกินแล้วลูก
กันปาดบนอื่นยังว่าอัน เอายาเขาแหลมมาคูใช่ อีบวกมันปัวบักกันนะมันยังเช่าเขากัดนะ
มันหักแม่นี่นะเดียวนี่ สีไว้ในใส่
มันเป็นอะไรเลย
มันเป็นหลอดที่ยาสีเขียวตัวนี้
ตัวนั้นเลยจ้ะ
ตัวนั้นมันท่าว่าได้เอิญ อีหยังลูก อีหยังอันนี้มาแต่ใส่อันนี้ อีแม่ป้านเอาบ่
เมทายาให้เมทายาให้
มาแม่ทายาให้มามัน
ไอ้กองก้น
โอ้ลูกเออ โอ้ย เบิ่งอีแม่คอยลูกอีแม่คอยอยู่
พาลูกไปเด้อ
อยู่ข้างๆนะกระแดง
โดยโดยโดยลูกโดยเด้อีแม่ใส่ อีแม่เศร้าแล้วลูกอีแม่เศร้าแล้ว
ลูกแฝงชาย
เพียงเพียงเพียง เพียง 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 โดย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  เศร้าเลยลูกเศร้าเลยอีแม่ใส่ยาให้เศร้าเพียง มามาอีแม่ใส่เพิ่นให้มานี่ลูกมา
เออเออเออ เออ
อ่ะลูกลูกอ่ะลูก เศร้าเลยลูกเศร้าเลยอ่ะลูก เศร้าเลยลูกเศร้าเลย เศร้าเลยเนาะลูกเนาะอีแม่ใส่ยาให้เด้ อีแม่ใส่ยาอันนี้ให้เศร้า เนาะ โอ้ยดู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  จะกินหมักแตงนะอีพ่อบ่ โอ้ยแพงแพงลูกหลาแพง ดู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  ไม่แม่เปิดชาร์จให้มา มามาอีแม่เปิดชาร์จให้มา เปิดชาร์จมาลูกเนาะ เงียบลูกเงียบเงียบ เงียบลูกหล่ะ เงียบเงียบ โอ้ย จนหายก็จนหายแล้วเนาะ หมดละนอนถาเด้ออีแม่ไปกินหม่ำกันเด้อลูกเด้อ โอ้ย
วันเช้าเช้าปล่อยไปนะ ปล่อยกินได้ปล่อยไปเด้อ
จ้างเพิ่นเนี่ยก็ไปใส่เดือดนะจ๊ะ อืมแต่ก็แม่ผู้ไปเดือดไปห้อง ไปข้ามมาเตียง
ตามไปใส่บัด
เรื่องมาเตียง
ตามในใส่ในเตียง ตามเล็กหน่อยนี่
เนื้อเทียงหันเด้อ
ใส่ลูก ซื้อมาใส่ดอก ใส่ไปก็ไปนำบ่ได้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ลาเลยพี่น้องพอกันคลิปหนาสบายดี